REIT อุตสาหกรรมเก็บค่าเช่ามาจ่ายปันผลคืออะไรอ่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจ REIT กันก่อน นึกภาพเหมือนเราทำบ้านเช่า ออฟฟิศโรงแรมหรือทำโกดังให้เขาเช่า แต่บางทีทรัพย์สินนั้นอ่ะมันไม่ใช่หลักล้าน หลัก สิบ ล้าน แต่เป็นพันล้านซึ่งมันสูงมาก เพราะงั้นเขาเลยต้องมีการตั้งเป็นกองทุนขนาดใหญ่ขึ้นมา ซึ่งเราเรียกกันว่า Real Estate Investment Trust ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ REIT หรือ REIT ที่เราเรียกกัน จากนั้นก็เอาเงินที่ได้ระดมทุนมาไปลงทุนในทรัพย์สิน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์ที่ปล่อยเช่าและมีรายได้สม่ำเสมอ แล้วกอง REIT ก็จะมีหน้าที่จัดการเก็บค่าเช่าตรงนั้นมาจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนอีกทีนึง เพราะงั้นใครที่คิดจะลงทุนก็จะมีหลักการเบื้องต้นที่ใช้ได้กับแทบทุกตัว เช่น หนึ่ง สิ่งที่ลงทุนมันคืออะไร ลูกค้าที่มาเช่าเป็นกลุ่มไหน สัญญาเช่าถึงเมื่อไหร่ อนาคตจะมีรายได้มาต่อเนื่องไหม สอง คือทรัพย์สินนั้นจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เราเป็นเจ้าของเองหรือไปเช่าช่วงเขาอีกทีนึง แล้วจะสร้างรายได้ให้กับเราได้ถึงเมื่อไหร่ สาม คือบริษัทไหนเป็นผู้ดูแลที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้าง จ่ายปันผลกี่เปอร์เซ็นต์และเป็นไปตามที่คิดไว้ไหม และ สี่ คือเอาข้อมูลต่างๆที่มีมาคาดการณ์ศักยภาพในการเติบโตในอนาคตของกอง REIT ที่จะลงทุนอีกทีนึงว่ามีสูงแค่ไหน ส่วนใครที่มองว่าการลงทุนในอสังหาที่เป็นพวกโรงงานคลังสินค้าจะเติบโตได้ดี ทาง PROSPECT ก็ฝากมาบอกทุกคนว่า ตอนนี้เขาก็เป็นกอง REIT ประเภทอุตสาหกรรมหรือ Industrial REIT ที่ลงทุนในพื้นที่โรงงานคลังสินค้าอยู่ สี่ แห่งหลักๆ ได้แก่โครงการ Bangkok Free Trade Zone ที่มี สาม โครงการกับโครงการ เอ็กซ์ สี่สิบสี่ ย่านบางนาตราด ซึ่งก็เป็นจุดศูนย์กลางอุตสาหกรรมและโลจิสติกส์เชื่อมต่อทั้งนิคมอุตสาหกรรมท่าเรือแล้วก็สนามบินอย่างที่ทุกคนเห็นในแผนที่นี้ และยังมีบางส่วนเป็นพื้นที่ free zone ซึ่งแปลว่าผู้เช่าจะได้ประโยชน์ทางภาษี ดึงดูดผู้ที่ทำธุรกิจผลิตและส่งออกมาเช่าพื้นที่มากขึ้น ซึ่งทั้ง สี่ โครงการก็มีอัตราเช่าเฉลี่ยสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาตลอด รวมถึงมีรายได้กำไรเพิ่มขึ้นในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาจนปี หกเจ็ด รายได้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท และตอนนี้ PROSPECT ก็เตรียมลงทุนเพิ่มครั้งที่ สาม เพื่อขยายพื้นที่เช่าให้มากขึ้นด้วย เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถศึกษาข้อมูลของ PROSPECT เพิ่มเติมได้ทั้งในเว็บตลาดหลักทรัพย์และเว็บไซต์ PROSPECT ด้วย เดี๋ยวประธานเหมียวแปะลิงก์ไว้ให้ศึกษากันต่อนะ